มายากลชุดนี้เป็นอีกหนึ่งกลที่ร้องกรี๊ดโยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมมีมายากลอยู่ทริคหนึ่งนะครับที่คิดสดๆร้อนๆนั่นเองไว้เล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเป็นมายากลไพ่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมทีเนี้ยผมอ่ะจะพยายามคิดมายากลไพ่ให้ได้เรื่อยๆนะครับผมตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่า180 ทริคนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
โอเคนะครับได้เวลาเล่นมายากลไพ่กันอีกแล้วนะครับให้ดูไพ่ก่อนนะครับผมว่าไพ่เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นไพ่ที่คละกันในกองนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยนะครับผมจะรวบไพ่เข้าหากันอย่างนี้นะครับผมตัดไพ่ทีหนึ่งแบบนี้นะครับผม แล้วก็สับไพ่อีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้จะทำการตัดไพ่อีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับผมเพื่อให้ไพ่มันคละกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะแล้วผมก็จะทำการกรีดไพ่ทีหนึ่งนะครับมายากลนี้นะครับผมเป็นมายากลที่ต้องอาศัยฝีมือนิดหนึ่งนะครับผมในการจำตำแหน่งไพ่นั่นเองนะครับโอเคทีนี้ผมให้ดูไพ่ก่อนว่าไพ่เนี่ย ไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมทั้งตัดทั้งสับทั้งกรีดแล้วนะครับทีนี้ช่วยเลือกไพ่นะครับผมมาใบหนึ่งนะครับผม โอเคดูแล้วจำไปเลยครับ โอเคจำได้แล้วนะครับผมใส่ไปประมาณกลางๆกองนะครับผมตัดไพ่แบบนี้นะครับผมทีนี้เนี่ยจะตัดไพ่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผมแบบนี้ โอเคทีนี้เลือกไพ่มาอีกใบหนึ่งนะครับเราจะเลือกทั้งหมด4ใบนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ใบที่2นะครับผมตัดไพ่แบบนี้นะครับผมหลายๆกองแบบนี้นะครับผม แล้วจากนั้นนะครับเอากองนี้ทับกองนี้ทับกองนี้ทับแบบนี้นะครับจากนั้นผมจะทำการสับนะครับผมให้เข้าหากันแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัดไพ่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 แบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัดไพ่อีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับผม ก็สับสับสับอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดอีกทีนึงแบบนี้แบบนี้นี่ โอเคทีนี้เลือกไพ่มาอีกใบหนึ่งครับผมเหลืออีก2ใบนะครับ โอเค จำได้แล้วนะ ไพ่ตัดไพ่ตัดไพ่แบบนี้นะครับผมแล้วเอากองนี้ทับนี่กองนี้ทับนี่แล้วก็เอากองนี้ทับนี้นะครับผมทีนี้ผมจะทำการสับไพ่นะครับผมให้มันเข้าหากันนะครับเพื่อให้มันคละกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราเลือกไพ่ไปกี่ใบแล้วนะเมื่อกี้
3
3ใบแล้วเหลืออีกใบสุดท้ายนะครับ แน่นอนนะครับแน่นอนมันอาจจะจำได้ยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ย มันมีทั้ง4ใบนั่นเองนะครับผมทั้งสับทั้งตัดทั้งกรีดนะครับผมที่เนี่ย มันก็คละกันมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับต่อไปใบสุดท้ายนะครับผม มายากลเนี่ยมันเป็นมายากลที่ทดสอบความจำของคุณนั่นเองนะครับว่าคนผู้ดูเนี่ยคนเลือกไพ่เนี่ยจะมีความจำสูงแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมตัดไพ่แบบนี้ครับผม ตัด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  นะครับผมเอากองนี้ทับกองนี้นะครับเอาทับกองนี้ทับกองนี้แล้วก็อันนี้ทับกองนี้นะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นเนี่ยผมจะทำการสับไพ่ให้มันเข้ากันอีกทีนึงนี่นะครับผม เพื่อนๆก็จะสงสัยเฮ้ยนี่มันกลอะไรวะตัดไพ่แบบนี้ครับผมทีเนี้ย ผมจะให้ดูไพ่ก่อน มีไพ่ที่คุณจำสักใบไหมฮะ
ไม่มี
โอเคแสดงว่าความจำคุณดีนะเนี่ยให้ตายเถอะพระเจ้าทีเนี้ยผมจะทำการ ตัดไพ่แบบนี้นะครับผมแล้วก็สับไพ่คุณเกิดวันที่อะไรนะ
20
โอเคตัดไพ่ทีนึง ให้ดูใบบนก่อน มีเลขที่คุณเลือกสักเลขไหมฮะ
ไม่มีครับ
คุณจำได้ทั้ง4ตัวเลขหรือเปล่า
จำได้ฮะ
โอเค ตัดไพ่อีกทีนึงแบบนี้ เมื่อกี้บอกว่าเกิดที่เท่าไหร่นะ
20
20นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ทับไว้นะครับผมทีนี้เนี่ย ตัวเลขมันเป็นแค่1ประเด็นเท่านั้นแต่มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ให้ดูหลังไพ่ก่อนนะครับผมว่าไพ่เนี่ย เป็นไพ่ธรรมดานะไม่ใช่ไพ่แกะดอกนะโอเคไหม
โอเค
โอเคทีนี้เนี่ย ไพ่ที่คุณจำทั้ง4ใบเนี่ยแน่นอนนะครับมันต้องอาศัยความจำนิดนึงซึ่งแน่นอนมันจะยากนิดหนึ่งนะครับผมจะทำการตัดไพ่นะครับผมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัดอีกรอบนึงแบบนี้นะครับทีนี้ช่วย โบกมือบนไพ่แล้วดีดนิ้วให้หน่อยฮะ แล้วก็ดีดนิ้วครับ โอเค มันจะมีไพ่ อยู่4ใบที่คว่ำหน้าไว้ คุณจำไพ่ได้ทั้ง4ใบหรือเปล่าฮะทดสอบความจำ
จำได้ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับทั้งสี่ใบเลย
โอเคครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นกลอะไรก็อย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเห็นใส่ชุดอย่างนี้ไม่ใช่ทหารเก่านะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมจับใบดำใบแดงเนี่ยผมได้ใบดำนั่นเองนะครับผมตอนนี้เป็นเสื้อที่แบบ ซื้อมาเฉยๆนะครับผมมันเห็นผมเห็นมันอยู่ในบ้านผมก็เลยเอามาใส่นะครับผมไม่ได้เป็นทหารเก่านะอย่าเข้าใจผิดนะครับโอเคไหมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า